เจ้าตูบของคุณชอบกิจวัตรที่คาดเดาได้สำหรับหมาบางตัวการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเป็นเรื่องยากแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะน้อยพอๆกับการเปลี่ยนจากวันหยุดเป็นวันทำงานก็ตามการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นำไปสู่ปัญหาด้านพฤติกรรมหมาของคุณเริ่มเห่าโดยไม่มีเหตุผลหรือเคี้ยวของที่ไม่ควรเคี้ยวหรือมันอาจจะเริ่มขุดสวนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้พยายามอย่างเต็มที่ในการตื่นให้อาหารและพาหมาของคุณออกไปเดินเล่นในเวลาเดิมเสมอ มีหมาไม่กี่ตัวเท่านั้นที่เชื่อมโยงการจูบกับความเสน่หาหรือความรักซึ่งต่างจากมนุษย์ถ้าคนแปลกหน้าเอาหน้าเข้าใกล้ปากของมันมากเกินไปมันจะดูน่ากลัวสำหรับเจ้าตูบมากและปฏิกิริยาตอบกลับอาจจะแย่มากด้วยหมาบางตัวทนต่อการจูบจากเจ้าของได้แต่โดยรวมแล้วหมาของคุณอยากให้คุณไม่จูบมันมากกว่าสิ่งที่หมาคุณชอบมากที่สุดน่าจะเป็นกลิ่นของคุณจมูกของสัตว์เหล่านี้ดีกว่าเรามากสำหรับพวกมันแล้วเสื้อสเวตเตอร์ที่มีกลิ่นของเจ้าของเป็นสิ่งปลอบโยนที่ดีที่สุดในโลกนั่นเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมบางครั้งคุณอาจจะพบว่าเจ้าตูบของคุณนอนอยู่บนกองเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซักของคุณ เมื่อพูดถึงอาหารผู้คนขาดความหลากหลายไม่ได้แต่ถึงแม้หมาของคุณอาจจะสนใจสิ่งที่อยู่ในจานของคุณมากแต่ถ้าสัตว์เลี้ยงของคุณเลือกอาหารเองได้มันจะเลือกกินแบบเดิมเสมอผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าคุณไม่ควรเปลี่ยนยี่ห้อและรสชาติบ่อยๆดูให้ออกว่าอาหารหมาชนิดไหนที่เจ้าตูบของคุณชอบมากที่สุดและให้อาหารนั้นสม่ำเสมอหมาส่วนใหญ่ไม่มีความปรารถนาที่จะเป็นผู้นำพวกมันเกิดมาแบบนี้ไม่มีความต้องการที่จะเป็นผู้นำนั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าตูบของคุณจะชอบมากถ้าคุณรับบทบาทนี้ในฐานะผู้นำคุณควรจะให้กฎเกณฑ์กำหนดตารางเวลาและให้ข้อเสนอแนะบางอย่างกับมันหากไม่มีโครงสร้างที่คุณกำหนดให้มันมันอาจจะพยายามขัดขืนและอยากเป็นผู้นำซะเองในกรณีนี้คุณจะต้องจัดการกับปัญหาร้ายแรงเกี่ยวกับพฤติกรรมของมันหมาชอบความรู้สึกมีส่วนร่วมนั่นเป็นเหตุผลที่พวกมันมีความสุขกับการออกนอกบ้านทุกครั้งเจ้าตูบของคุณจะซาบซึ้งมากถ้าคุณพามันไปด้วยในทุกโอกาสหมายังสนุกกับเส้นทางใหม่ที่น่าสนใจมันชอบสำรวจและดมกลิ่นสิ่งต่างๆเลี้ยวขวาแทนซ้ายหลังจากออกจากบ้านขับรถไปสวนสาธารณะหรือเดินป่าในป่าใกล้เคียงกลิ่นใหม่สถานที่ท่องเที่ยวประสบการณ์หมาของคุณจะตื่นตาตื่นใจมันยังอาจหมุนตัวเป็นวงกลมได้เป็นเวลานานเพื่อทำเตียงและหลังจากที่มันดูสมบูรณ์แบบแล้วเจ้าตูบของคุณก็จะงีบหลับกระบวนการนี้ทำให้มันรู้สึกปลอดภัยในอดีตบรรพบุรุษของหมาเคยขุดหลุมเล็กๆพวกมันสุมกิ่งไม้ใบไม้และดินในหลุมแค่นี้เตียงที่นุ่มสบายก็พร้อมแล้ว หมาให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนตัวของพวกมันหมายความว่าเจ้าตูบของคุณอาจไม่มีความสุขถ้าคุณปล่อยให้คนแปลกหน้าเข้ามาจับตัวมันแม้ว่าจะเป็นคนที่รักหมามากก็ตามให้ใส่ใจว่าหมาของคุณมีปฏิกิริยายังไงกับพวกเขา คุณจะต้องสังเกตให้เห็นว่ามันไม่เต็มใจที่จะให้คนคนนั้นเข้าใกล้หรือเปล่า เมื่ออยากเล่นกับหมาของผู้อื่น ให้ขออนุญาตจากเจ้าของก่อน ถ้าเขาโอเคก็ให้คุกเข่าลงไปในระดับเดียวกับมันแล้วยื่นมือออกไปหามันเฉพาะในกรณีที่หมาเลือกที่จะเข้าใกล้คุณเท่านั้น ให้ลูบใต้คางไม่ใช่ที่หัวของมัน หมาไม่ชอบให้ใครมาจับหัว เจ้าตูบของคุณอาจปล่อยให้คุณทำแต่มันก็ไม่ได้ชอบการแสดงความรักแบบนี้หรอก หมาส่วนใหญ่จะขยับหนีเมื่อเห็นมือเข้าไปทางใบหน้า หมาอาจจะวิตกกังวลได้เช่นกัน ถ้ามีคนแปลกหน้าพยายามลูบปาก ไหล่และอุ้งเท้าของมัน หมาของคุณจะไม่ชอบให้คุณแต่งตัวให้มัน ชุดหมาก็น่ารักดี และดูเหมือนจะปกป้องมันจากฝนหรืออากาศหนาวได้ แต่หมาส่วนใหญ่ก็ยังคงเกลียดการถูกจับแต่งตัวอยู่ดี นอกจากนี้พวกมันยังไม่จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าเพิ่มเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้อีกด้วย มีข้อยกเว้นว่าถ้าช่วงที่หมาตัวเล็กหรือหมาขนสั้นของคุณออกไปเดินเล่นและอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ในกรณีนี้ควรใช้ผ้าห่มหรือเสื้อหมาแบบพิเศษแทน หมาของคุณชอบมากเมื่อคุณมีความสุข มันมักจะอ่อนไหวต่ออารมณ์ของเจ้าของมาก เจ้าตูบของคุณอ่านภาษากายของคุณได้ง่ายๆ คุณอาจสังเกตเห็นว่ามันทำตัวแตกต่างออกไปตอนที่คุณมีวันแย่ๆ หมาของคุณอาจเข้ามาพยายามให้กำลังใจคุณ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าหมารู้สึกเห็นอกเห็นใจได้ นั่นคือเหตุผลที่เมื่อคุณมีความสุข มันก็มีความสุขเช่นกัน หมาชอบมีของที่เป็นของพวกมันโดยเฉพาะ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นของเล่น ชามอาหาร ชามน้ำและเตียงนอน บางครั้งที่เคยเป็นของคุณก็อาจจะเป็นของพวกมันได้ หากหมาของคุณเริ่มแทะรองเท้าแตะของคุณ มันอาจต้องการบอกคุณว่ามันอยากได้ของเล่นของตัวเองมากกว่านี้ หรืออยากจะได้รับความสนใจมากกว่าเดิม เมื่อพูดถึงความรักทางกาย หมาของคุณก็เหมือนฟองน้ำ มันชอบถูกตบที่ตัวเบาๆ แต่ไม่ใช่ที่หัว ให้ลูบที่หน้าอก ไม่ใช่ที่ท้อง แต่น่าแปลกที่หมาไม่ชอบการกอด เมื่อคุณกอดหมาของคุณแน่นๆ คุณคิดว่ามันก็น่ารัก และคงทำให้มันชอบใจ แต่หมาของคุณจะรู้สึกว่าถูกกักขังและทำให้รู้สึกกังวล แต่การกอดรัดฟัดเหวี่ยงนั้นเป็นคนละเรื่องกัน เมื่อหมาคลอเคลียกับคุณ มันได้เชื่อมโยงกับคุณอย่างใกล้ชิดมากๆ หมาของคุณมักชอบมองโลกผ่านหน้าต่าง แม้ว่ามันจะดมกลิ่นสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ได้ แต่ก็มองเห็นได้ค่อนข้างดีทำให้แน่ใจว่าเจ้าตูบของคุณไปที่หน้าต่างได้ และคุณจะเห็นว่ามันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการดูสิ่งต่างๆที่เคลื่อนไหวไปมาอยู่ข้างนอก โดยเฉพาะคนส่งของ ใช่ หมาส่งสัญญาณเตือนได้ดีเลย ว่าพัสดุของคุณมาถึงแล้ว หมาเป็นสัตว์สังคม แต่เมื่อพูดถึงอาหาร พวกมันชอบกินอาหารในที่ส่วนตัวมากกว่า และถ้าคุณพยายามที่จะให้หมาของคุณแบ่งปันอาหาร คุณก็ควรพร้อมรับปฏิกิริยาตอบกลับแบบโกรธจากมัน เมื่อคุณซื้อของเล่นและของอื่นให้หมา ก็อย่าลืมของเล่นตัวต่อที่ท้าทายให้มันด้วยล่ะ หลังจากที่หมาไขปริศนาได้ มันก็ได้รับรางวัล หมามักจะทำตัวไม่ดีเมื่อมันเบื่อ นั่นเป็นเหตุผลที่การกระตุ้นทางสมองก็มีความสัมพันธ์สำหรับพวกมันเหมือนกัน คุณไม่ควรทิ้งหมาไว้ตามลำพังในรถเพื่อรอเจ้าของถึงแม้จะมีคนอยู่ข้างในกับเจ้าตูบก็ตาม รถก็ควรที่จะเย็นและอากาศถ่ายเทได้ดี ที่จอดรถที่ดีที่สุดควรอยู่ในที่ร่ม และควรมีน้ำให้มันอย่างเพียงพอด้วย หมาของคุณชอบมากเมื่อคุณพูดกับมันด้วยเสียงที่สงบและผ่อนคลาย หมาไม่เข้าใจความหมายของคำที่คุณพูด แต่มันแยกความแตกต่างด้วยการแสดงออกและน้ำเสียงของคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อคุณขึ้นเสียง หมาของคุณจะไม่รู้ว่าคุณโกรธมัน มันอาจคิดว่าพวกคุณกำลังจะเล่นเกมเสียงดังกัน และมันก็จะเริ่มเห่าด้วย หมาส่วนใหญ่นอนหลับได้ทุกที่ และไม่แม้แต่กระดิกหางด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า หมาของคุณจะชอบงีบหลับในที่ที่มีเสียงดัง การหลับในที่สงบสงบเป็นสิ่งที่มันต้องการ ดังนั้นพยายามหาจุดที่เงียบที่สุดสำหรับเตียงของมัน และอย่าทำให้หมาของคุณตกใจตื่นจากการนอนหลับสนิท มีโอกาสที่มันจะตื่นขึ้นอย่างอารมณ์เสียและไม่พอใจคุณ ซึ่งก็เหมือนกับคนเรานั่นแหละ เจ้าตูบของคุณต้องการคำชมและการสั่งสอนจากคุณมากพอๆกับความสม่ำเสมอ มันจำเป็นต้องรู้ว่าคุณคาดหวังอะไรจากมัน และในทางกลับกันด้วยว่ามันคาดหวังอะไรจากคุณได้บ้าง คุณอาจแสดงออกขัดแย้งกันโดยไม่ตั้งใจ และนั่นทำให้มันสับสน เช่น หากคุณไม่อยากให้มันกระโดดขึ้นบนโซฟา ก็อย่าลูบหัวมันตอนมันทำ แต่ถ้ามันทำตามกฎ ก็อย่าลืมแสดงให้เห็นว่าคุณชอบใจด้วย เจ้าตูบของคุณชอบได้รับความสนใจแบบที่เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ นั่นเป็นเหตุผลว่าการแสดงความรักของคุณนั้นยอดเยี่ยม รวมถึงการมองมันด้วยความรัก แต่อย่าจ้องตามมันนานเกินไป หมาไม่ชอบสบตาแบบนี้ นั่นจะทำให้พวกมันรู้สึกกดดัน อึดอัด และไม่ปลอดภัยอย่างมาก หมารู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เจอเพื่อนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหมาตัวอื่นหรือมนุษย์ก็ตาม แต่การเผชิญหน้าดังกล่าวจะต้องได้รับการจัดการอย่างถูกวิธี หมาของคุณมองว่าบ้านของคุณเป็นอาณาเขตของมัน ดังนั้นอย่าคาดหวังว่ามันจะต้อนรับทุกคนที่มาเยี่ยมทันที ไม่ควรบังคับให้มันหาเพื่อนด้วย คุณพาหมาไปเดินเล่น ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติ แต่แล้วจู่ๆสัตว์เลี้ยงของคุณก็ลงไปนอนกับพื้น มันเริ่มกลิ้งไปมาในจุดที่ดูไม่ต่างจากหญ้ารอบๆเลย แต่นั่นก็เป็นแค่เพราะจมูกของคุณไม่ได้ดีเท่าเพื่อนขนปุยของคุณ การมีกลิ่นเหม็นเป็นกิจกรรมโปรดของหมาส่วนใหญ่ มันเป็นสัญชาตญาณ เพราะในอดีตหมาทำเพื่อกลบกลิ่นตัวเอง ผมมีหมาพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ที่เคยทำแบบนั้น คุณจะไม่อยากเชื่อเลยว่ามันชอบกลิ้งไปมามากแค่ไหน แค่บางทีคุณอาจรู้เหมือนกันก็ได้นะ เจ้าตูบ ยังไงเราก็รักพวกมันอยู่ดี